อาจารย์มองบทบาทท่านนายกยังไงฮะ
ครับก็ต้องจริงๆไม่ค่อยอยากพูดมาก เพราะว่าคนก็คงเบื่อพวกเราพูดบ่อยแต่ว่า
เออวิจารณ์อย่างเดียวไว้เราไม่ได้มันจะว่าอย่างนี้
ครับครับไม่ไม่ได้ทำนั่งอยู่ในห้องแอร์แต่ว่าเนื่องจากเรามีญาติพี่น้องแล้วเราก็เคยเห็น คือก็ต้องแบ่งเป็นสามยก นะครับคือคือยกแรกเนี่ยถือว่าคะแนนไม่ดีแต่ว่าความตั้งใจก็ไม่ว่ากันก็ต้องมีความตั้งใจแต่ยกมันมีสามยกยกแรกเกี่ยวกับป้องกันและบรรเทาเนี่ย มันช้าเจ็ดวันเนี่ยเราเห็นได้ชัดและถ้าดูคลิป จำลองว่าน้ำมันมายังไงมันน่าจะรู้ว่ามันจะเร็วกว่าสึนามิด้วยซ้ำเพราะสึนามิสึนามิมันต้องมีภูเขาเขาไฟระเบิดก่อนมันต้องคลื่นเข้ามาไอ้นี่เวลาเตรียมตัวแทบไม่มีเลยแต่แต่ว่ามันก็ ชัดเจนแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้ทุกปีฉะนั้นยกแรกเนี่ยคะแนน ถือว่าไม่ผ่าน นะครับแต่ยังมีโอกาสยกสองยกสามยกแรกบรรเทา ป้องกันและบรรเทายกที่สอง บรรเทาและเยียวยา ตอนนี้ต้องเร่งเยียวยาเข้าใจรัฐมนตรีคลังก็เริ่ม เดินคู่ขนานในขนมชั้นชั้นที่สองนี้เดินแล้วถ้าเร่งเบิกจ่ายเร่งดูแลเร่ง
ออกมาตรการ
ฟื้นฟู
ฟื้นฟูเอาคนเจ็บคนอะไรเห็นว่าตอนอพยพเนี่ย คนติดเตียงเสียชีวิตเยอะนะ
อืม
นะครับและไม่ต้องไปพูดถึงคุณป้าคนลุงที่ลอยอยู่ในตู้ชนเพดานอันนั้นน่ากลัวมากเพราะฉะนั้นจะเยียวยาจิตใจยังไงนะครับนะครับเยียวยาครอบครัวเขายังไงนี่มันเป็นฝันร้าย
ตอนนี้คือยกสอง
นอนไม่หลับผม
ที่รอตัดเกรด
เห็นคลิปแล้วนอนไม่หลับอันนี้ยกสองนี่ผมว่าท่านนายกอาจจะทำได้ดีได้คะแนนกลับมาเพราะว่า
ก็รู้แล้วว่าโอ้โหยกแรกนี่หนัก
หนักแล้วยกที่สองขึ้นนายกก็เป็นคนที่เข้าถึงคนเพราะฉะนั้นก็อาจจะได้แต่ยกที่สามก็จะหนักอีกนอกนอกจากจะต้องเยียวยาแล้วจะต้องเสริมสร้างโครงสร้างใหม่ที่ท่านผู้ว่าพูดที่คุณวายพูดอันนี้มันพิสูจน์ความจริงใจ
ใช่
พิสูจน์ว่าจะจัดการกับอุปสรรคต่างๆถอดบทเรียนต่างๆคนเกเร
สำหรับครั้งหน้ายังไง
ไม่แต่พอ
คนที่มา
นี่สำคัญ
การเมืองมันเป็นแบบนี้เปลี่ยนกันบ่อยมันก็อะไรที่มันระยะยาวมัน
เอาคนที่ง่ายสุดก่อนก็ได้
มันก็ไม่ค่อยพูดกันน่ะ
เอาคนที่ง่ายสุดเอาคนที่ไล่ยิง เจ้าหน้าที่กู้ภัยอันนี้ไม่ได้เลยนะครับ
อ่า
มันไม่ควรเกิดขึ้นเลยไม่ว่าจะอ้างว่าเขาเครียดเขาชนเพดาน คนจะไปช่วยคุณคุณจะไปยิงเขาทำไม และนี่คือนักเลงนะครับ บ้านผมปากใต้ผมรู้ดี
จัดการซะก่อนตรงนี้
ก็ไปจัดการได้เลยแล้วรู้แล้วว่าเป็นใครด้วยนะครับเรื่องเหล่านี้ก็เป็นการเยียวยาเสริมสร้างถ้าท่านนายกทำคะแนนได้ดีสองยกสุดท้ายเนี่ยนะครับ
ใช่
อาจจะ
ก็อาจจะ
พูดได้
กู้ได้
อ่ะท่านพิจิตรปิดท้ายสั้นๆตรงนี้ครับกำลังจะหมดรายการ
ยกสุดท้ายที่ว่าเนี่ยนะครับว่าจะเนื่องเรื่องของการถอดบทเรียนและทำการ สำหรับเตรียมการครั้งหน้าเนี่ยครับผมคิดว่าตอนนายกเข้ามาเมื่อเดือนที่ครึ่งที่แล้วเนี่ยพูดไว้สี่อย่าง หนึ่งในสี่นี่คือเรื่องของการจัดการภัยพิบัติ ปัญหาเร่งด่วนตอนตอนนั้นรู้สึกจะมีรัฐธรรมนูญมีเศรษฐกิจมีอะไรสักอย่างนะครับเพราะแล้วก็ตัวเองเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยที่คุมกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยด้วยสมัยก่อน นะครับเพราะฉะนั้นผมจึงยุยงส่งเสริมเลยจะได้คะแนนจากผมเต็มๆเลยถ้าหากว่าไปเตรียมการถอดบทเรียนครั้งนี้และเตรียมครั้งต่อไปตรงไหนสร้างเป็นกฎเกณฑ์กติกาตายตัวเลย ซึ่งผมว่าจะเป็นเรื่องที่ที่มีความหมายมากๆสำหรับสังคมไทยเรา